เห็นอยู่บ่ หั่นละ หั่นละ เออ หั่นละ ต้นตาลหั่นละ หางขี้เดียวอยู่หั่น เสา ข้างเสาไฟหั่นละ
น้ำแกงขึ้นใกล้สิท่วมวัดล่ะ ถ่ายไว้กัน
โอ้ ตรงทาง หม่องเสาไฟ หม่องเสาไฟข้างหลุมเด้อ หม่องเสาไฟ
ครับ ตอนนี้ก็ยังฝนตกรินๆ
เสาไฟปุ๊บนี่
ไปปล่อยอยู่
เด้อ ข้างๆ
พุ้นน่ะ พู้นบ้านหลังพุ้นละ สิได้ข้ามไปบ้านหลังพุ้นละ
คนย่างนั่น เห็นคนย่างอยู่บ่
ซุ่ม ซุ่มก็บ่เห็นนี่ ไกล
เหมือนบ่เห็นติ แจ้งเนาะ
แจ้งอยู่จ้ะ แต่มันบังต้นไม้ บังต้นไม้
โอ้ แต่หม่องมันลาวก็เพียงหั้นแล้ว หม่องพู้นๆ ก็บ่
บ่ มันสิลงมาหันเด้ อันนี้ ไอ้เรือ
เรือ เรือไปหยัง
เรือ อันนี้เรืออยู่ต้นตาลนี่เห็นบ่ เอ็นหาง
มันลงเจ้าเห็นบ่ เรื่องใด
บ่ บ่ลง มันจม เออ ข้างเสาไฟพอดี จับเสาไฟแล้ว เสาไฟพอดีนั่นละ ดึงเรือขึ้นรถ
เออ ตรงผักตบแน่นมันไปใส่ละ ตะกี้คือจังบ่เห็น มีน้ำพัดมาถึงได้
น้ำพัดมาอยู่ นี่ที่จะว่าเห็นบ่ การฮอดแค่นี้เด้ เจ้าเลยทันสิรวมหัวบ่จะว่า
โอ้ย มองแล้วแค่นั้นแล้ว
เอาเรื่องนั้นแล้ว
บ่ฮอดกลางคือคนกันกับ
ฝนตกตกปล่อยๆ
เบิ่งเด้อ ไอ้ พอดีตรงเสาไฟหั่นละ หั่นละ หั่นละ อย่าลงข้างเสาไฟเด้อ มันสิเลิก เออ หั่นละ ไปหั่นละ นั่นละทางพอดี
เออ แต่หม่องนั่นกับเพียงแค่ละ เพียงน้ำน้ำมันบ่ ที่ท่วมแล้ว
เอายังเอาเรือมานะ สรุป
เรือนี่เรือ ดึงเรือนะ
ท่วมหัวแล้วบ่มันหัน
เอาขึ้นไปจมอยู่นู่น
จม
มึงเตี้ย แต่หม่องนั่น
บ่ เรือเข้าไปอยู่นู่น
บ่ มันจมไปแต่พุ่น แต่โดนแล้ว แต่ก่อนน้ำยังสิขึ้น
บ่
โอ้ ตั้งก็จมไปหันติ
จมไปหัน ได้เรือแล้วเนี่ย เห็นแล้วแหละ
หลายลำอยู่เลยกับลำ นี่เรือไผลำ
ลำดัง มีข้องดังสองลำ
เนี่ย
เออ ข้องดังสองลำ
โอ้
มีเรือไอ้ถุง แล้วก็เรือข่อย แล้วก็เรืออันนี้ นู่น
ของเจ้าลำไหนซั่น
ลำที่มันต่อมา บ่ บ่แม่น นี่ก็
ที่ไปบ่
ทุกที่ไปน่ะ
โอ้ คนลงไปเอาเรือ
อันนี้เรือนั่น
กำลังขึ้นฝั่ง
เห็นอยู่ปะ
เห็น
เห็นอยู่ โอ้ แต่หัวไปแล้วอยู่ จะมาหาปลาบ่ เอาเรือเฮาไปตรงนี้เลย เพราะว่าเอาเสีย แต่ว่าเรือดังมัน ของมันหลายอยู่ เรือเจ้าเรือไปเรือไปเนี่ย
เอาชุดแรกไปแล้วสิ
บ่ได้ไปจักชุด เรือเพิ่นนักขี่เพิ่นขี่ไปเสื้อถอดแล้วเขาอยู่นี่นะ
อ๋อ
นี่ก็ไปมันเขาจอดเรื่องชื่อกันอยู่
เป็นอยู่คุณเนาะ
เรื่อยๆอยู่ดังคือบ่ไป
ไปอยู่เดี๋ยวไป
นี่เอาเรียกตุ่มมาก่อนนี่น้องตุ่มเอาน้องตุ่มขึ้นมาก่อนนี่ชี้น้องตุ่มไปนี่ แล้วมาหลากมานี่
โอ้เรือพันเอ็มกันนะ
เรียกเขามาแก้มซื้อน้ำไอ้แหวนนี่
โอ้ยังมันลงไปมุดลุยมุดเอาอยู่พุ่น
ซื้อพันหาด้วยนี่เรียกอะไร โอ้ยกระลากหัวมันเท่าๆเอ้ยไปลากกลางมันก็เมื่อยตัวเนาะ
อย่าไปเว้าเดี๋ยวเขาให้ไล่ลงไปลาก
ไว้ ไปลากกลางมันก็เมื่อยตัวลากหัวดูๆตัว
ถ้าใส่สักทีก็บ่ถือว่าหน้าตา
บ่จับบ่ได้มาเลยทางนี้
มันนั่งถือแก
แม่นจ้ะ
เมื่อเรามีคำบอกจะมาเฮ็ดหยังนี่ละคำบอก
มันย่างไปไหน ว่าเกี่ยวนี่ซอยเพิ่นกัน
พ่อใหญ่ก็แห้งมากเมื่อวานนี่ฝนก็แห้งตกรองน้ำมาจังว่าโอ้ยเจ้ามาบอกไปในรถซะก่อนรถจังไดข่อยลองบ่หัดเครื่องน้ำน่ะ ฝนก็จากๆมาว่าซั่น
ว่า ยัง กี่บ่อย
แม่เดี๋ยวลูกพ่อใหญ่ขึ้นไปไว้เทิงๆอีกก้อนบาทนี่ มันแจกให้ถือไรอะไรที่เอาเดียวกับพ่อ หน้าหมกพ่อใหญ่พูดก็ได้ มาหันลูกลงมาไว้เอาพ่อใหญ่ขึ้นไปไว้ในห้องประตาหุ่น
เอาให้ใคร
ก้อนเอาขึ้นไปแค่นั้นแล้ว
เอาไปคืน เอาไปเที่ยวเดียว
<laughs>
มันมีเสือกบ่ เสือก
เพราะว่าน้ำมันก็ได้มาร่วมกันด้วย ผมชี้มุ่น
ว่าน้ำมันก็อังอะไร
แม่น
ขึ้นไปแล้ว
ต่อมา
สิเต็มแล้ว
เพราะว่าน้ำก็น้ำก็
ยังใจ น้ำที่มั่งใช้กุ้งแต่แล้ว
แม่น ทุกคนเป็นศูนย์รองรับสุดท้าย
มันไม่อะไรก่อนมีขวด
ฮะ นึกว่าจะถึงว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวมันเลย
แม่นบ่เป็นหยัง
หมดแล้วขึ้น
อืม
มันอยู่ในห้องเอาอะไรก่อนเนาะ
เนี่ยมันในห้องไปก่อนก็ได้
ถ้ามันขึ้นมาอีกจังมาใหญ่
ไปมากเลย
เราสิอยู่นี่บ่
ต้องสิไปหุ่นตัวว่าอยู่
ขอบคุณครับมันขึ้นดี
นอนฝนนะ
ผมเห็นจะสิมาเที่ยวตรงนั้น
ลองเคาะให้มันเหลือน้อยไปก่อนนะ
อ่ะ
คันเราบ่อยู่นี่มันจัด
จ้ะ เพราะบัดนั้นก็จังว่ากันอีกที่หนึ่ง ของในบ้าน มื้อนี้ก็ไว้อีก4วันก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งกัน
แต่วันนั้นเราคนยังพักคนละพักอยู่
เออมันคนละภาคอยู่
พ่อพี่นั่งคนในเราเลย
แม่น
ดูพักนี้คนไหน
เออ กะว่ามันติดเพิ่มได้ยังคนก็ได้จ้ะ
หน้า เอาอันนี้น้ำเนี่ยยังเนอะยังของตู้อบตู้ยังขนมเพิ่นน่ะหรือยังขนม
ใช่ อ๋อไมโครเวฟ
เออ
ก็เบิ่งสถานการณ์มือต่อมือ
เออก็ว่าสิฝนสิเดียวมันก็รู้เนาะ อะไรก็ไว้ทุกคนบอก
ถ้ามัน
ออกกันเลยนะ
ถ้ามันจูมานี่ยังไง
เออมันก็สิปานบ่มาอีกเนาะแม่นบ่
ครับมันถึงประตูนี่ยังจัดการอีกที่หนึ่ง
เออแล้วค่อยเป็นขันไปนั่นนี่ไปเนาะ
จ้า
เสียผ้าได้เพิ่งละเสียผ้าตั้งมันสิมันเสียออกแล้วเนาะ บาด
เดี๋ยวป้ามันจะควรแล้ว
เป็นหวานหวานหวาน
มันนี่ก็มันขึ้นภาคนี่ก่อนจังเอา
เนาะ
มันเขามันก็
เดี๋ยวกลับมา
เมื่อกี้บ่ขึ้นมาอีหลีเฮาได้ขนลงมาหลาย
จังหวานตัว
กลับมาเอามาให้มันนี่ก่อนก็ได้
ขนได้อยู่ซั่น
มันสิบ่ไปเขาบ่ได้ดอกย่างนี่ก็สิมาฮอดนี่แหละถ้าก่อนมาอีกตัวใหญ่เอื้อนเนาะหน้าแม่นบ่
จ้าแม่นแม่น
เออ
อื่นยายลงมาเบิ่งก่อน
มาอยู่อื่นย้ายก็สิมาอีกอยู่เท่านั้น
แต่ว่ามันถ่วงออกมา
รอให้มันเที่ยวฟังด้วยกันก็ได้นี่ขึ้นหน้าแถวด้วยกันก็ได้
นาๆมันเจ้าเดียวก็ได้นั่นมันก็อีกพักนึง
บ่เป็นหยังไว้สิซะก่อนแม่นบ่
จ้าไปก่อนได้
ย่างนี่ก็เอาไว้อยู่ที่เนาะ
จ้ามันอยู่สูงอยู่
มันน่าโทษเด้อ
คันอันอีหลีก็ยังมาขนใหญ่เลยก็ไง
ก็บอกมันก็ไกลนี่นะที่อีกวันที่
จ้า
มันนี่แหละนี่แหละที่
มาเขีย แก๊สไปใส่ว่าล่ะ
เอาไปใส่หรอกมันเดี๋ยวไปใส่คือเขาลงมาหั่นล่ะคือเอาขึ้นไปรถกับ
เขาขึ้นแล้วเนาะแก๊ส
ยกแค่ถังขึ้นก็ได้ ก็เอาขึ้นตั้งให้
เอาไปทางแก๊ส
อ่ะ
ครับ ครับมานี่กันไหน